เปิดชมหน้าหนุ่มที่แพทณปภาเลือกลอยกระทงด้วยในปีนี้ ควงหนุ่มคนนี้ไปลอยกระทง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังจากเปิดเปิดปิดปิดมานานในที่สุดแพทณปภาตันตระกูล เธอนั้นก็ได้ยอมรับว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์อายุห่างกัน สิบสี่ ปี แถมยังเข้ากันได้ดีกับลูกชายน้องเรซซิ่ง ซึ่งเรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาทั้งสามคนผ่านโซเชียลกันอยู่บ่อยๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดชมหน้าหนุ่ม ที่แพทณปภาเลือกลอยกระทงด้วย ก่อนโพสต์ภาพลงไอจีหวานฉ่ำ ทำชาวเน็ตกรี๊ด คอมเมนต์ไอจีแตก โดยแพทณปภาได้โพสต์ภาพคู่กับพีชานนท์พร้อมระบุข้อความว่าลอยกระทงปีนี้พลุสวยมาก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า กรี๊ดรูปที่หกกับเจ็ดพ่อหล่อโพดดีใจสุดๆแม่ลงรูปพ่อในไอจีแล้ว รักครอบครัวนี้ผุดๆแม่ลงรูปพ่อในไอจีด้วย พ่อพีเอ้ยมาเป็นแพ็คคู่แล้วน่ารักน่ารักเหมือนอายุเท่ากันเลยแม่แพทยังดูเด็กอยู่เลย